อย่างที่ผมได้กราบเรียนไปข้างต้นว่าจำนวนเงินจำนวนแรกที่หายไปคือเงินจำนวน หนึ่งแสน ยูโรที่ไม่ยอมโอนจากประเทศไทยเข้าบัญชีสมาคมและเข้าบัญชีมูลนิธิจำนวนเงินตัวที่สองคือจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ยูโรที่หายไปจากบัญชีมูลนิธิจำนวนเงินจำนวนที่สามคือเงินค่าใช้จ่ายต่างๆที่สีกาเยอรมนีทำการเบิกกับพระอาจารย์โดยไม่สามารถแสดงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงได้พระอาจารย์ตรวจสอบพบว่าค่าขอวีซ่านั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณแค่เพียงหนึ่งร้อยยูโรเท่านั้นแต่สีกาเยอรมันได้เรียกค่าใช้จ่ายพระอาจารย์สองครั้งครั้งแรกเป็นจำนวน สองหมื่น ยูโรหรือประมาณ เจ็ดแสน บาทเศษครั้งที่สองเป็นจำนวนประมาณ สี่หมื่น ยูโรด้วยกันเป็นเงินประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทซึ่งข้อมูลนี้เมื่อทำการตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นจึงมีการฟ้องคดีดังกล่าวอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่งสีกาเยอรมันได้มีการขอเลื่อนคดีหลายครั้งเนื่องจากสาเหตุว่าทนายความคนเดิมถอนตัวไม่ยอมรับทำคดีต่อให้และสีกาเยอรมันได้ไปขอร้องให้ทนายความอีกเจ็ดคนเจ็ดสำนักงานเป็นทนายแก้ต่างให้แต่ไม่มีสำนักงานไหนรับเป็นทนายให้สีกาท่านนั้นเลยผมไม่ทราบสาเหตุว่าเหตุใดทนายความเยอรมันจึงไม่รับจะเป็นจริงหรือไม่ตามที่ปรากฏในข่าวว่าสีกาเยอรมันนั้นไม่มีเงินว่าจ้างทนายอันนี้ไม่ทราบได้สาเหตุที่คดีล่าช้าก็คือในประเทศเยอรมันนั้นการตรวจสอบต่างๆเป็นไปด้วยความเข้มงวดจำเลยแม้จะเป็นคดีแพ่งก็จะต้องได้รับความคุ้มครองอย่างเพียงพอจะต้องมีทนายความในการให้ความช่วยเหลือในการดำเนินคดีคดีแพ่งในประเทศเยอรมันนั้นเท่าที่กับผมทราบคดีที่มีทุนทรัพย์มากกว่า ห้าหมื่น ยูโรขึ้นไปจำเลยต้องมีทนายความในการให้ความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นโดยมาตรฐานคดีของเยอรมันนั้นเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดในโลกที่เราสามารถที่จะยอมรับมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมในประเทศนั้นได้